นี่คือวัดภูม่านฟ้านะครับ นี่คือสวน ของสวน
ไม่กลับเหรอ
ยังพี่สวัสดีครับ พี่อยู่ไหนเนี่ย อยู่นี่เลยใช่ไหม
เอาจริงเอาจังแล้วเนี่ยช่องเนี้ยเดี๋ยวดังแล้วเนี่ย
เอาจริงเอาจังครับ นานๆได้มาที
เอาจริงเอาจังแล้ว
<laughs>
มาสองคนกับแม่บ้าน
อันนี้ศาลาหลวงปู่หิน
เขาถูกหวย12 ล้าน
เหรอ
ฮะ
<laughs>
มาครั้งแรกถูกไป100,000แล้วก็มาขออีกถูกรอบที่แล้วเนี่ย12 ล้าน
ครับ
ท่านสร้างวัดไว้4 วัดแล้วก็
อ๋อ
มีภาระเยอะ โดนไอ้เจ้าของร้านมันมาบ่นก็ไม่ไหวก็มา ไปมาทั่วแล้ว
อ๋อที่ว่าถูกหวยเหรอครับเลยมาบน
มา บน หลวงปู่ ขอถวายหลวงปู่ไว้100,000เมื่อวานตอนที่10เนี่ย
อัน ครับ
หลวงปู่ท่านเมตตาช่วยเหลือหน่อย
เดี๋ยวผมจะพาเดินชม บริเวณรอบๆนะครับ แล้วก็ ส่วนที่เป็นสวนนะฮะ นี่ครับเนื่องจากวัดกว้างนะครับพระต้องใช้จักรยานหรือมอเตอร์ไซค์ นั่นคือคนสร้างวัดนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ทางเข้าไปปราสาทหลังใหญ่ ที่ผมไปมาเมื่อสักครู่นี้ เดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าเลาะในสวนนะครับ ก่อนจะเดินเข้าในสวนนะผม จะให้ดูด้านโน้นผมไปมาแล้วนะครับดูอีกคลิปหนึ่ง ผมเห็นแล้วไปมาแล้วนะ ผมนึกว่าท่านลงเทศ <laughs> เดี๋ยวผมจะพาเข้ายวสเนี่ย ยานวิเศษ อะไรไม่รู้จำไม่ได้อีกแล้วมีคนมาคอมเมนต์บอกแล้วนะครับ ว่าคืออะไร เดี๋ยวดูไปด้วยกันครับ ส่วนนี้เป็นส่วนของสวนแล้วนะครับที่จัดแต่งไว้ สวยงามดี อรหังพุทโธ เสาตัวนั้น นี่เป็นส่วนของสวนสาธารณะ ที่เขาจัดแต่งไว้ มองลอดไปเห็นปราสาทสามสี่หลัง เนี่ยทางเดินครับ ที่จริงกล้องมีระบบสั่นสะเทือนในตัวนะครับ แต่ผมไม่ได้กดไว้ ก็อาจจะมีภาพสั่น แต่คงไม่สั่นเหมือนสมัยก่อนนะ พอกลับไปดูคลิปเก่า เต้นยึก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  อ่อนซ้อน สั่งก็สั่งได้คลักกันเนี่ย อันนี้มีฝุ่นนะครับ ที่มองไปนี่เป็นฝุ่นนะครับ บางตู้ก็ไม่มีคนเฝ้านะครับ จุดไม่สำคัญ ก็แล้วแต่จะทำบุญนะ เขาก็บูชาดอกไม้ แล้วขึ้นไปเวียนเทียนไหว้ ให้ดูรอบๆ ทางเขตสวนนะครับ ห้ามเดินผ่าน วันนี้วันธรรมดาคนไม่เยอะเท่าไหร่นะ แต่ก็มีมาเรื่อยๆ เชื่อ ว่าคนมาที่นี่ไม่ทำบุญมากก็ทำบุญน้อย ก็คงเหมือนเรา ลอตเตอรี่เจ้าของไม่อยู่นะ เขาไม่ให้เข้ามาขายนะครับ ที่เข้ามานี่น่าจะรู้จักกับทางในวัดอยู่ ก็เห็นแม่ชีท่านเอามะม่วง มาฝากอาจจะเป็นญาติ หรือคน ทำงานภายในวัดเนี่ยครับ เพราะว่าถ้าปล่อยเข้ามานี่จะเยอะมาก ปราสาทหลวงปู่หินนะครับ สวยงามหลายพี่น้องเอ้ย ดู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  วัดภูม่านฟ้าครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะครับ